ผมอยากจะบอกกับหลายๆคนที่เคยลอง หรือมีข้อมูลที่มันฝังใจเกี่ยวกับตัว New Balance ในก่อนหน้านี้เนาะเฮ้ย New Balance มันต้องนุ่ม มันนุ่มอ่ะ มันยวบอ่ะ มันกินแรง มันเหยียบแล้วมันจม พอเหยียบแล้วมันจมมันวิ่งไม่สนุกไง ผมใส่ New Balance มามม วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ New Balance Fresh Foam หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เริ่มใส่ตั้งแต่ วี สิบเอ็ด วี สิบสอง วี สิบสาม จนมาถึงคู่ปัจจุบัน วี สิบสี่ เราใส่กันมาในลายผลิตของมันเกือบทั้งหมดเลยตั้งแต่เราเริ่มวิ่งมาครับ ก็ confirm ครับว่ารองเท้า New Balance เนี่ยมันมันนุ่มและมันจม แล้วพอถึงจุดหนึ่งที่โฟมมันหลายคนบอกโฟมมันตายโฟมมันหมดอายุอ่ะมันก็ไม่มีอะไรเลย มันเหยียบไปแล้วเออเหยียบไป คือโฟม อี วี เอ เนาะมันก็หมดอายุครับ มันก็จะมีความแข็งกระด้างเกิดขึ้น มีอาการนุ่มที่มีก็หายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคุณควรจะเปลี่ยนรองเท้าใหม่ครับ เพราะว่ารองเท้ามันได้หมดอายุการใช้งานไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะโฟมมันหมดอายุเนาะ